อายุนี่33 ปีนะครับส่วนสูง 175 เซนติเมตรซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์2พี่น้องครับ
มาแล้วครับของใหญ่ของยักษ์อีกคู่หนึ่งครับ73โอ้ยเห็นแล้วเสียวไส้อีกแล้วคุณเดชาเอ้ย
อย่างยาวอย่างใหญ่เลย
ประทะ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 โอ้โหสราวุธพบพงโอ้โหมาเขาโกรธกันมาจากไหนคุณเดชา
โอ้ยนั่นนะสิ มาชกมวยเอ็กซ์ตรีมครับ จะมาจดจดจ้องจ้องไม่ได้ขึ้นมานี่มันต้องออกอาวุธต้องใส่กันเลย
แม่รัสเซียนี่เป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นหลายๆรุ่นนะครับ โอ้โหแล้วรูปร่างสรีระเอาแล้วครับเรานี่โดนหมัดโดนยกเทดับไปแล้ว
ยังไม่นับยังไม่นับเอ้าวลาดิเมียร์มาอีกแล้วครับตอนนี้เร่งเก็บโอ้โห ร่วงลงไปแล้วครับ ร่วงไปแล้วครับกรรมการต้องนับเลย กรรมการสราวุธครับนับได้ถึง8
เอาละครับ จากมหาสารคามโดนไปหนึ่งนับ แม่เวลาจังหวะรีบลุกเร็วๆนี่ประสาทการทรงตัวมันยังเสียอยู่
8 แล้ว โอ้ย
ยาวเหยียดเกียรติบรรจงไปแล้วครับ
เรียบร้อยเลยครับ
ยาวเหยียดเกียรติบรรจงครับทีเดียวเลยครับแม่ กระโดดฟาดเกือบโดนคอพี่หมอครับเมื่อสักครู่ ภาพช้าทันหรือเปล่าครับ มีภาพช้าหรือเปล่า แม่หมอคณิตเกือบโดนก้านคอครับวลาดิเมียร์โชว์สเต็ปเมื่อสักครู่
โอ้โหครับ มีความสุขในการชกนะครับสำหรับวลาดิเมียร์